เย็นๆ
เดี๋ยวไปค่าดีจึงเอาอันนั้นติดต่อตัว
มันแนวนั้นแหละข้อยว่าเฮ็ดเกษตรน่ะต้องใจเย็นเฮ็ดไปนำสังเกตไปนำแล้วเราก็แก้
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องคิดว่าทิพย์อยู่ไส เฮ็ดจากหน้าปกก็คือสิหัวส่วนไอซีนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้พอดีว่ามาสวนแม่น้องนิวก็เลยมาแวะเบิ่งสวนไอซีอีกเพราะว่าไอซีนี่เพิ่นเริ่มปลูกป่าแล้วพี่น้องเฮาก็เลยว่าจะมาเบิ่งว่า
เอามา
ตอนนี้สวนเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปหลายหรือยัง
เอาประตูก่อนเด้อ
บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเบิ่งป่าที่เพิ่นปลูกไว้บ่ แต่ว่าที่แน่ๆแถวนี้
หน่อไม้ออกแล้วเนาะ
ที่เพิ่นบอกว่าแถวนี้เพิ่นสิปลูกหน่อไม้หั้นเด้ นี่เด้เพิ่นเริ่มปลูกแล้วพี่น้องเป็นทรายเนาะปลูกเป็นแถวนี่เด้ แต่บ่ฮู้ว่าหน่อไม้หยังคือจังว่าเพิ่นปลูกตั้งแต่ตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้หันเริ่มแตก หน่อแล้วเด้พี่น้องโอ้ ในน้องนี่แม่นเพิ่นเฮ็ดนาเนาะ
บ่แม่นยาติเขาบ่
เขานี่ ออกดอกอยู่ เขาเพิ่นจนว่าออกถอดห่วงเลย ตอนนี้เพิ่นบริการเอาใหม่แล้ววะเนาะคือบ่เฮ็ดหน่อไม้ <laughs> นี่เด้เหลือแต่เท่านี้ หมดบ่นี่
ก็ต้องทากะยามนั่นเด้ยังว่ายามนี้มันกะมันก็ต้องพูดได้ทางลง
เพราะว่า ต้องกาตอนที่ว่า ให้แล้วก่อนคนสิปลูกเนาะ มึงดูนี่เพิ่นกะ เพิ่นเด้เป็นติ่งหมดแหละ ออกหากแล้วมึงเนาะ
นี่เพิ่นว่าประมาณเดือน11บ่เพิ่นว่าเอง
นี่ก็หน่อไม้เพิ่น สร้างหมุนเฮายังบ่มีเลยเนาะ มีแต่กิมซุ่งกับเลี้ยงน้อง
เอาให้ลองปลูกอยู่แต่ว่า มันยังบ่ทัน
ป้านี่เด้นี่มึงดูนะ
กินสูง
หน่อเต็ม
หาก
หาก นี่เบิ่งดูนะหน่อ
โอ้ยกว่าจะมาแก่เลย
เฮ้นี่กกผักเกษตรขยะเอาไปใส่น้องค่ะ แต่ว่าน้ำคือดำมันเป็นหยัง
อ้าวน้ำมันไหลมาโหมันมีแต่ใบไม้มันก็เป็นสิ
เบิ่งกอไผ่เพิ่น ป้า กบมาก้อนแล้วปลูกขึ้นใส่ จักว่าไก่ไปจักปลา ก็ขาหน่อย สบายดี
ตัวหาเห็นหน้าเห็นตา
ยังหาเนาะก็ไผ่มาให้บ่ได้
น้ำท่วมเลย
หาส่วนไผ่ยากยากไปไทยนะ เพราะว่าบ่ได้ไปบอนมัน <laughs> มี
น้ำท่วมเลย
โอ้ย
ลูกสาวหาก็เมื่อวังมื้อซืนนี่
เมื่อแล้วบ่
ถ่ายโลดถ่ายโลดถ่ายก็ได้ยังบ่มีหยัง
ยังบ่มีช่างตายเลยไปเลยได้
มาแซงเอ อ
ขอดังสูงเลยเด้อ
ได้แล้วตามสบาย
เอาคือว่าปลูกป่าหันไกลบ่
บ่ผ่าน
เป็นยัง
มันเฮาขุดเอาแล้วบ่ผ่าน
เอาขออนุญาตติดไมค์เอาบ่ผ่านซ้ำ
เออ บ
บางคนเอาต้น่ไม้ละ
เออ
บ่
ไม้ย่างไม้อันนั้นน่ะ
อ๋อมันบ่ติดบ่
เออมัน จักแนวใดของเฮาขุดน่ะมันสะเทือนรากมันบ่หรือแนวใด
บ่คือเอามันกะออกมาจากหมากมันเนาะ
เออ
มันเกิดมาจาก
ปีนี้แหละสิเฮ็ดแนวใหม่สิเอาในมันมากล้า
อากาศมันเองมันเกิดมาจากดินมันเอง
โอ้
กะสิทงดำ
คือ
เออกล้าใส่ถุงแล้ว
ที่ปลูกขนาดบ่อันนั้นสบายดี FC เนี่ย
สบายดี <laughs> เออ
<laughs> บ่ได้เจอโดน มาบอกเพิ่นว่ายังหาอัน
เออบ่เป็นหยัง
ต้นไผ่มาให้บ่ได้
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวไปค่าดีจึงเอาอัน
มัน
นั้นติดต่อตัว
แนวนั้นแหละข้อยว่าเฮ็ดเกษตรน่ะต้องใจเย็นเฮ็ดไปนำสังเกตไปนำแล้วเราก็แก้
ขากได้ตังค์เพิ่นเนาะเพิ่น
<laughs> ต้องใจเย็นเออ
น้องเนวขากตัง
<laughs> อัน
บ่ติดจักอันเลยว่าที่ปลูกอัน
บ่
ป่าน่ะ
มันเบิ่งแล้วมันบ่ผ่านแล้วข้อยก็บ่ดำเนินต่ออีก
เออ
เออปีนี้แหละสิ
ต้องการได้มันเนาะ
เฮ็ดใหม่ เออๆไม้แดงนี่
อยู่เฮือนหั้นก็เอาต้นยางมาปลูกเอามาแต่ไทยที่ว่าเพิ่นลงเสือเฮ็ดหั้นนะ
อืมเออๆๆๆ
เอามา10กว่าต้น
ก็ในนั้นคือสิผ่านอยู่เพราะว่าเขาอันเฮาซ้ำแล้วเด้
แม่น
เออเฮาไปขุดนี่เวลาเฮาดึงขึ้นเอาขึ้นมามันบ่ติดดินเด้
บ่
เออ
โอ้มีแต่หากร้อนๆเลย
มีแต่รากหลอนๆโอ้ว่ะ
อืม
<laughs> อันแล้วเบิ่ง
ได้เนาะ
มันบ่คือเฮาปลูกหมากเพชรหมากหยังเนาะสบายแน่
ในอัน เออเบิ่งในอัน
เฮ้ย
YouTube ก็มีแต่เขากล้าในก่อนกล้าแกน
อืม
พวก
ก่อน
ก็หมักแดงมันหมักแดงมันก็มีในด้วยเนาะ
มี
หมากมันหมากมัน
ง่ายหาง่ายหมักแดงหมัก
นั่นแหละกาในเอาแฮ่งสิง่ายหมากกะบก
มันแม่นพืชหักผู้นี่ฮะ
เออ อันใด
มันลกไปปลูกบ่ได้
พืชหากยาว
เออๆๆมันมีรากแก้ว
หักสี่ เออมีหักแก้วมันปลูกบ่ได้
อืม
เออ
ลกบ่ได้
นั่นแหละยังว่าเฮ็ดเกษตรนั่น ต้องใจเย็น ค่อยเฮ็ดค่อยศึกษาไป <laughs> คันเราไปเฮ็ดบาดเดียวแล้ว
FC ว่า ไปไทยมาหลายแล้วเบิ่งดูผลงานน่ะเป็นจั่งใด <laughs> มันบ่ทันได้เห็นไวปานนั้นเนาะ
<laughs> เออ อันเด้บ่องหั้นข้อยก็ลงไผ่หมดแล้วติดแล้วแทงหน่อนำแล้วแต่เดินยังบ่ทั่วซ้ำมันยังบ่แก่
บ่
เห็นอันสร้างมนต์ออกนอเลยเด้
เออ
เอ้า ในหั้นนั่นเรือบ่หั้นน่ะต้น
หมด
เอ้าคือว่าเห็นอยู่2 3 4อันบ่
เออๆยังมันยังบ่อันรากมันยังบ่
โอ้หากมันยังบ่แข็งแรงบ่
แข็งแรง อืม หมด <laughs> ปีนี้
จักต้นก็ปีนี้ขายแหนงนี่ขายหนอนี่ ขายอันธงซ้ำนี่นะ
600
600เบิดเกลี้ยงเลย
เออเกลี้ยงเลย
600หมดเกลี้ยง
ป้าเอาเงินไปไว้ไสสิ
ฮะ
เอาเงินไปไว้ไส
ส่งให้ลูกสาว <laughs> หาก็เมื่อวานซืนนี่เด้ลูกสาวก็ดี
เออลูกสาวมายาม
เออ
อ่ะนอนไสนอนนานี่บ่หรือนอนบ้าน
เออ นอนอยู่นี่แหละ
โอ้
ไผพาเพิ่นมา
เบิ่ง
เส้นห้องน้ำบ่นั่นน่ะ
เอออันมานั่นอยู่อันบ้าน
เบิ่ง
มากับแม่เฒ่า
เอาแม่เฒ่าพามา
เออแม่เฒ่าพามายามมายาม
ไข้แน่เนาะ
เออ
พอได้มีแห้ง
อิหยัง แม่เฒ่าพามาพี่
เออแบบ แม่เฒ่า เรานั่นเป็น เราเป็นคนในบ้านนี่แหละเมื่อสร้างครอบครัวอยู่เมืองพีนนี่นะ
อ๋อ
เออแล้วเราก็
มายามบ้านแล้วก็เอาหลานมานำ
เออแล้วก็มายามแม่เพิ่นแม่เฒ่าใหญ่นั่น <chuckles>
โอ้แล้วก็หลานมานำ
เออ
โอ้แสดงว่าได้เมียหั้นก็ได้ทั้งพุ่น
อืม
เมียมาอยู่นี้เนาะตะกี้แม่นบ่
โอ้
เออเราก็ไปๆมาๆนะ ใหญ่แล้ว6 ปีแล้วโว้ยขอแต่เงิน
บ่ให้ว่าแล้ว
<laughs> นี่โทรศัพท์นี่ตัวนี้
16 ปี
หาก็6 ปี
6 ปี
เออ
ทกน้องเด้อจ้อยเอ้ย
อันอยากเฮ็ดห้องน้ำมันจำเป็นเด้ตัวนี้
โอ้ โอ้เพิ่นหั้น โอ้เจ้านี่
เออเห็นบ่ฮะ
เออที่
อุปกรณ์เออ
เสากับดินบล็อก
อาดินบล็อกมาหาบ่
เออ
ว่าอยู่คือว่าเห็นดินบล็อกอยู่หั้น
ๆสิเฮ็ดในนี่แล้วว่าเวลาเนาะ
แม่นก็
เออ
ดีเด้มีห้องน้ำ
มันจำเป็นเด้ตัวนี้
ฝนตกฝนลิ้น
อืมแม่น
ห้องน้ำนี่
เออเวลาญาติพี่น้องมาก็มันยุกแล้ว
แม่นมันบ่มี
<chuckles> เออเข้าป่าน่ะ
คือเสียบเข้าป่าเลยเด้
<chuckles>
พอน้องนิวยังอยากได้อยู่หน้าโอ้ยทางนี้วันยังบ่ทันมีงบอดเอาก่อน
อา อา
อืม
มีแต่ เฮ็ดเบี้ยไว้เดี๋ยวนี้เบี้ยไผ่น่ะ
อยากได้อันนั้นนะไผ่อันเพชรบงวานบ่ ไผ่เพชรน้ำผึ้งหั้นนะที่กินดิบหั้นนะ
เออ
บง
ยัง
ๆนั่นเด้
หวานน้ำผึ้ง
หาบ่ได้
แตกหน่อแล้ว
ฮะ
แตกหน่อแล้ว
มีบ่
มี
แม่นบ่
เออ
ที่กินดิบหั้นใด
เออ
บงหวานน้ำผึ้งโอ้ยตก
ซีมเอาโลด
เดี๋ยวๆ ที่กินดิบหั้นใด
เออกินดิบได้
เอาแม่นว่ะเฮาละหาเฮ็ดแทบตายเด้นี่
โอ้ยมีหลาย <chuckles>
ไปแต่ละบ่อนหั้น
เออมีหลาย
เอาที่เอามาบ่แม่นบ่บงหวาน
<coughs>
หือ
อืม
ตัวใด
ที่เอามาแต่
มีหลาย
ขอนแก่นบ่มาแต่ไสตอนน่ะ
คันอยู่อัน
คุณพ่อยังเนาะเอามาให้บงหวาน
สวนนั่น
ยัง อันต้นนั้นสีทองหาบ่
เออ
บ่แม่นสีทองนะอิหยังเฮ้ย เนาะ
บ่แม่นคือหน่อไม้ไล่แล้วมา
อันนั้นแหละบงหวานหั่นแหละ
บงหวาน
บงหวาน
เออ
นั่นแหละบงหวาน
เอามาใส่
ขอนแก่นคุณพ่อยังเนาะ ที่สิเอามาให้ตอน
ต้องไล่
ไปงานอีสังนี่แหละบ่จือ
อืม
ต้นเฮาไปบ่
บ่ตอนไปกับบุญมาน่ะ
คือว่า
ที่ไปอยู่อิ
อ๋อ
ไปหั้นมีแต่ไปอัน
หยังก็
พี่
ที่สุรินทร์เนี่ย
ไสยกรพราหมณ์
บ่แม่นเออบ่แม่นอยู่ไชยากรฟาร์มหั้นบ่
คัน
แม่นบ่
คันพันธุ์ไผ่นั้น
บ่แม่นคุณลุงประสาทเอามาให้บ่เราเคยเอามาให้บ่
อืม
เฮ้อนะ
อาจจะแก่มาหั่นเด้
มี
ใช่เคยเอาใหม่มาบ่
มีบงหวานมี
ก็มีตอนมีกกมะนาวบางอย่างมานำหั่นเด้
อืม
เอามาล่าสุดนี่นะ
มะนาวฮูมะนาวเฮาจ้ะฮะก็เอามานำกัน
เออ
บงหวานเลยเนาะเป็นลำยาวๆอัดเป็นขอยาวๆหั่นนะ
บงก็ได้บงหวานก็ได้
เดี๋ยวเฮาได้มาแต่ไส
บงหวาน
บงหวาน
ไปหลายเทื่อจนลืม
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว
เออ
ปลูกไว้อยู่นี่น่ะนี่แหละแต่มันบ่ทันได้นะ
ต้องได้เขียนชื่อไว้นำเด้อ มันบ่จือเด้
ไผ่นี่
ไปเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งหลัง
บ้านเฮานี่ยังบ่รู้จักพันธุ์ไผ่
เดี๋ยวพอพาเบิ่งป่า
ก็ยังว่านี่แหละ
มีแต่ฮู้แต่ว่ากิมซุ่ง
เดี๋ยวนี่ๆ
กิมซุ่งก็เลี้ยงน้อง
ต้นนั้นใส่สิกินได้ค่ะ
ฮะ อยู่วังนั้นสิไปเบิ่งบ่
ไปกินพร้อมแล้ว
ไป
มันมี
มัน
<laughs>
นอนแล้วบ่
กินดิบได้เด้
บ่หากระปลูกปีนี้กำลังแตก
<laughs> เอาแม่นว่า
เออ
กินบ่ได้เหรอ
บ่ ก็มันค่อยๆสิบ่ได้ไผ่โตนี้นั่น
<laughs> เออ
ช่วงค่อยมาเฮ็ด
คือว่าสิไปกินได้นี่ค่ะ
ช่วงค่อยมาเฮ็ดปีแรกน่ะ
บ่
มันเจอเป็นขี้ตอนนั้น
โอ
บ่
้
เออ
แม่นอยู่ข้างสร้างมนต์ตัวทางเขาค่ะบ่ปลูกสีกิ่ง
อันนั้นละลวกดำอันนั้นน่ะ
โอ้ลวกดำตัว
เออแทงนอนแหละช่วงอัน
เอา
มาเฮ็ดใหม่นะมันพอดีบงวานนี่มันเป็นขี้เด้
แต่บ่มีหน่อให้กินเลยบ่
ยัง เออ
<laughs> ไปเบิ่งก่อน
เออ
อยากได้หน่อต้นนี้ห้าแท้ห้าหวาเด้ค่ะ
มันเป็นขี้แหละข้อยก็เลยหยุด
แต่ว่า
บัดอยู่ไทยเขาผัดบัดนี้มันเป็นขี้แล้วมันแตกเบี้ยแล้วเขาสายพันธุ์มันยังบ่นิ่งข้อยติดต่อไปนะเออ
ต้นนี้หันมันมีแต่อยู่ทางภาคเหนือนะตัวไผ่ต้นนี้
โอ้ยมีหลายมีหลายมีทั่วไป
มีอัน
เออ อยู่ไสมีสวนไผ่ละมีอยู่ไทยนั่น
มีหวะ
เออ
บุกก็ขายเนาะ
เออมันแดดแห้งมันเลยบ่อันนั้นปานใดปีนี้
หัวกัดบ่
สวนก็หกยังบ่ได้อัน
โอ้คิดว่าสิมาเบิ่งปลาได้หั่น
ยัง ปีหน้าก่อน
น่าจะไปมา
เออปีหน้าได้เห็นแท้ปีหน้านี่
ไอ้ซีเอาบ่แน่น่ะสิเอามาให้เลี้ยง
โยยัง
เอายัง
<laughs> เออยังก่อน
แน่แดงค่ะเด้
บ่
ไว้เกลือเป็ด
ยัง เออ มันยัง ให้มันอันลงโตก่อนนี่ก่อน
แกงกินอยู่บ่น้ำมันนี่
กินอยู่
กล้วยเพิ่นก็บ่ตัดเนาะ
ปล่อยธรรมชาติยังบ่ได้ตัดหอนหญ้าสวนให้สิให้หมดเดือนนี่ก่อนว่าใกล้สิหมดผลก็ตัดแล้วก็แล้วเลย นี่
โตก็ยังก้องๆ
ใส่ตัวใด
ไอเดียใหม่นี่
ฮะ
ไอเดียใหม่เฮ็ดแบบใหม่บัดนี้
เป็นจังได๋นี่คือ
เออ
อัน
ว่า
คือวัน มันออกหากลายเนาะ
เออ ตัวนี้นี่บ่ต้องเอาลงมาใส่ถุงดำ
เฮ็ดจังได๋ซ้ำเลยบ่เลยแนวใดนี่
ปะนี่
ป้านนี้เลย
ให้เป็นหนอ
บ่ปะอยู่นี่จน
เอาออกมาแล้วก็ปลูกเลย
เออ เอาออกมาปลูกเลยให้แม่มันเลี้ยงให้เด้
อ๋อ อ๋อ
เออเฮ็ดแบบใหม่บัด
แต่พ้องเดือนหยังก่อนนี่เดือน3เดือน4พุ่นบ่
สิเอายามใดก็ตัดได้
โอ้พอ
แต่ว่าหมายถึงว่าคือหากมันนี่
<laughs> เออ
อันเวลาลงให้เฮาอันปาดกับป้องออกมันบ่
เออ
มัน
หากมันเต็มเลยนี่
กับ กระป้องนี่ได้ทิ่มเลยแม่นบ่
เออ ทิ่มเลย
ที่เพิ่นว่าเอาเฮ็ดได้หลายเทื่อนี่มัน
ก็ได้คันเฮาพยายามอันนี้มันหลายเนาะ
ใหม่ยังก่อนตัวนี้ค่ะ
<laughs> กิมซุง
โอ้กิมซุ่ง
เออ
ใส่ตัวได้สร้างหมุนมีอัน
นี่
หน่ออยู่บ่
มี
มีเบี้ยบ่
ยังหมดแล้วเบี้ยช้างมนน่ะปลูกเองเนี่ยค่อยลงเดินตัวนั้นเด้
หมดเลย เอ้ย
นี่ก็ยังบ่ทั่วเด้ ต้องรอ
กับจากใดโตเพชรน้ำผึ้งนี่แหละเบอร์เก่าวะเขาว่า
อันนี้จักสิแม่นเบอร์หยังโตนี่นะนี่
เออต้นนี้ก็งามเลยเนาะสร้างมนต์บ่ต้นนี้
อันนี้แหละสร้างมนต์นะไผ่ที่
เอองาม
ฮิตที่สุดในประเทศไทยนะโตนี่แหละ
เพราะว่า
คิดทั้งหนอใส่ทั้งลำเนาะ
เออ
คล้ายๆกับหนอเลี้ยงแต่ว่างาม
แล้ว ก็มันงามเลยก็มันสวยเห็นบ่ทรงก็บ่
ขายคือสางไผ่บ่
เออแต่หมอนี่สิ ดิ้นไปคนละแนวนะ
แม่นบ่
เออ
ที่ก็งามเด้เนาะ
งามลำก็งามนี่อันนี้ค่อยตัดยอดได้นี่มันจังบ่งามนี่ คันนั้นบ่ตัดยอดมันสิสลูดขึ้นเห็นบ่นั่นๆ
มันสูงโพด
เออ
ๆเออเพราะว่าไผ่ตัวนี้เขาห่วงขะแนงบ่ค่อยมีขะแนง
โอ้คันถ้าตัดแล้วมันสิคะแนนแตก
เออมันสิแตก
อืม
<laughs> มันสิแตก
ใช่ก็ต้นอันนั้นน่ะ
นี่สองก้อนนี่
กินได้เอา
นี่
<laughs> อยู่พี่วะโอ้บ่ทันได้กินได้ซ้ำ
เออ บ่ได้ตัดหอนหญ้าหกแด
แซ่บอีหลีได้กินดิบหั่นน่ะ
<laughs> มันบ่คมนี่
ต้นนี้เนาะสองอันนี่
เออ
อืมตัดแล้วมันแตก
ปลูกทีเดียวออกทีเดียวสองหน่อเลย
อ๋อหน่อบ่นี่
เออ
โอ
หน่อแรกเลย้นี่ ต่อไปปีหน้านี่ก็เป็นก้อนแล้ว
อืม
เออตัวนี้แหละอันบงหวานบงหวานเขาว่านะ
อืมมันหากะอันนั้นเนาะ
เออ
เบิ่งดูอันนี้ก็กินบ่ได้เนาะมัน
มันแข็ง <laughs> แซ่บ
แต่มันแซ่บอีหลีเดะ หาอยู่
อืม
แต่ว่าที่เบิ่งหั้นสวนมันมีแต่อยู่ใกล้ๆคือเส้นทางที่เราไปเราค้นหาในแผนที่หั้นน่ะ
อืม
มันบ่อยู่ในเส้นทาง
เอาสมมุติว่า เฮาไปยำๆไปพุ่นมันยุง
บ่รู้ว่าคันสร้างมาหั้น
คันสมมุติว่าเฮาไปอยู่เฮาอยู่ในที่พักเฮาอันสั่งเขาก็ได้เขาเคอรี่มาให้ก็ได้
มันสิอันนั้นบ่ แม่นบ่ เอ้าหากบอกว่าถ้าบ่อนบ่ไว้ใจน่ะบ่สั่งออนไลน์เนาะก็เชื่อแบบนั้นก็บ่ได้สั่ง
เออ สวนโลดเข้าสวนโลด
อุ๊ยแต่ว่าส่วนหลายคันหน่อไม้โต
เออ
หวานนี่มันอยู่กำแพงเพชรน่ะหลายนะ
คันอยู่อำนาจเจริญนี่สวนไผ่นัดวงศาที่ค่อยส่งอันเฟซให้นะ
แม่นบ่ ตอนน่ะไป
มีเบิด
ว่าต้องตั้งใจไปสวนไผ่ก่อนเนาะคันไปเนาะ
ประเภทไผ่ เออ สวนไผ่นัดวงศาน่ะอยู่บ้านอีหยังละบ้านคำยานาง
อืม คำยานาง
อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ
อืม
เออมีหมด
อยากได้ต้นนั้นแหละแห้งเดียวเนี่ย
ก็ค่อยสิบ่ได้นี่คือค่อยเว้าแล้วช่วงนั้นมันเป็นขี้ตอนข่อยน่ะข้อยก็เลยหยุด
<laughs> ขี้น่ะเป็นหยัง
เป็นหมากหั้นเด้ เออมันอายุขัยของมัน
คะไผ่นี่ก็มีหมดอายุไขบ่
หมด
เออ
เออ
ต้นหมากบางใหม่ก็เป็นหมดเนาะบางต้นหยังก็ต้นข่าต้นหยังก็เป็นคือกัน
เออ เออ มันหมดอายุขัยของมันแล้วก็พอดี ค่อยโทรหา หมู่อยู่เมืองไทยเขาว่ายังเขายังคัดสายพันธุ์อยู่ว่าเพอม
อืมั
นเป็นเม็ดเป็นในแล้วมันแตกขึ้นมาแล้วมันสิกลายพันธุ์บัดนี้เขาคัดแล้วสายพันธุ์ยังบ่นิ่งนั่นแหละมันจังเลยเสียเวลานะ
โอ้เป็น ขี้นี่มันมาคักหูได้
เออ
แต่ว่าเห็นไผ่ต้นหนึ่งตอนนั้นไป ไป Vientiane นี่แหละ ข้ามไปดอนเชียงสู่หั้นนะมันมีไผ่อันหนึ่งที่มันเป็นหมากเด้
เออๆน่ะคือหมดอายุขัยแล้วอันนั้นน่ะ
ไผ่ยังมันจึงเป็นหมากนี่
มันหมดอายุขัยของมัน
เป็นถูกไผ่บ่
ก็ชะคือไผ่บงเด้ช่วงนั้นน่ะเด้บ้านเฮาก็ช่วงนั้นข้อยมาอยู่ใหม่นี่มันตายหมดกว่าบงน่ะเห็นบ่ มันแตกใหม่บาดนี้
มันเถาเนาะแล้วก็มันก็หยอลงไป
เออมันเฒ่า
ก็คือสิคือผักขะหยอขะแยงนั่นแหละเป็นดอกเป็นอะไรก็ป้ายเนาะเถา
เออแต่ไผ่นี่มันหลายปี70-80 ปีพุ่น
อืม คิดว่าสิได้กิน
เออ
หน่อหวานบ่ได้กินซ้ำเนาะ
ยัง ใจเย็นๆ
หนอที่เอามาปลูกหันแตกเลยอยู่บ้านหัน
บ่มีนะ
อ้าวมันสิ
ออก
แม่น
ยากหยังยังวะ
ใหม่ ออกลายเลย อยู่หน้านี่ฮักก็มาใส่ผุนทางเบิ้ง
เออ
ตัวอันนี้นะก็กำลังแตกในคันน้องยัง
นี่เด้
คือหน่อไหลนี่คันเราปลูกแล้วเรารดน้ำนี่ยามแล้งมันเก็บได้บ่หรือว่าคันบ่ฮอดยามมัน
ได้หมด ประเภทไผ่นี่คันน้ำถึงได้หมดน้ำแล้งเออยกเว้นแต่หมอไผ่ตรงหม้อ
ได้หมดบ่
หมอนี่หน่อบ่ดก
ไผ่ตรงหมอเป็นไผ่เนี่ยได้ไผ่ตรงหมอ
เออ ไผ่ตรงหม้อนี่มันเป็นคนๆดอก
ฮะปลูกใส่ประโยชน์หยังตัวนะ
ก็หน่อคือกันลำ
ใส่นอใส่ลำกันเนาะ
ใส่หน่อใส่ลำแต่มันไผ่ขนาดใหญ่ตัวนั้นน่ะ
แต่ว่านอบดก
เออ
เอาลำมันมาเฮ็ดอัน
เทียงหน้า
โต๊ะตั้งนั่งค่ะว่าจัก
อันนี้แหละอันเขาเฮ็ดนั่น เฟอร์นิเจอร์โต๊ะตั้งโต๊ะนี้แหละ
เอาคือลำน้อยซะนี่
ฮะ
บ่แม่นติ
มันแล้วแต่สภาพดิน
อืม
เออ
ที่โต๊ะเขาไปเฮ็ดอันตูบนั่งหั้นใด
เออๆๆ
มันก็จะมีใหม่
โต๊ะเสามันใหญ่ๆหั่นโต๊ะนั่นๆๆๆเห็นบ่หาก็ได้สองลำน่ะ
เออ
ปักกิ่ง ยักษ์ไผ่ยักษ์เขาเอิ้น ตัวนั้นน่ะ
ไผ่นานบ่
เออยักษ์น่านปักกิ่งก็สิว่าอันเดียวกันนั่นแหละมันคือๆกัน
แม่นบ่ โต๊ะที่ใหญ่ๆที่เขาเฮ็ดโต๊ะหั้นใด
เออ ตัวนี้แหละเสามันน่ะ
แม่นตัวนี้ติ
อันนี้มันกิ่งบ่นี่
ฮะ
อันนี้มันกิ่งบ่นี่
อันนี้เออข้อยเอาสั่งมาแต่โคราชตัวนี้น่ะ
อืมยังอยากได้อยู่เด้อนี่
จักเดือนเลยนี่
มึงบ่แม่นเป็นปีแล้วปีกว่าสิเข้าสองแล้วมันปลูกยาก <laughs> เออ
บางเถื่อก็เป็นน้ำสภาพอากาศบางเถื่อก็เป็นน้ำ
2 ปี
เออๆๆมันแล้วแต่สภาพอากาศ
ดินเนาะ
ไปหั้นเวลาไปแต่ละเทื่อหั้นหาได้สวนไผ่วะคือสมมุติเราไปเส้นทางขอนแก่นนี่เราเบิ่งเลยว่ามีสวนบ่บ่มี
อันเฟซโตข้อยส่งให้นั้นมีเบอร์โทรโทรหาลาวโลด พี่นัท
หากบ่ได้ไปทางนั้นอัน
เออ
หลังจากที่ได้ข้อมูลมานั้น
พี่นัท
มีแต่เขาทางเหนือพี้
คันว่า คันไปแนวนั้นแหละคันอยากให้มั่นใจนั่นต้องไปสวนโลด
สวนเนาะ
เออมันชัวร์ไปซิมเอาโลดว่าแนวนั้นซะไป
ไปสวนก็เรา อ๋อซีมเอารู้อยู่คันซีมเอาคันให้เบิ่งเอานี่ก็บ่รู้
เออ เออ ทั้งออนไลน์นี่ก็บ่แม่นว่ามันเสี่ยง
ไอ้ซี่ได้กินแล้วแม่นบ่โตอันหน่อหวานนี่
อ้าวโก๊ย
หวานอีหลีเนาะ
<laughs> เออ
มันบ่มีไซยาไนด์เดะเขาว่ากินดิบก็บ่มีไซยาไนด์แซ่บอีหลี
บ่ ส่วนหลาย
แบบเดียวกับกิน
เออ
คนที่กินปลาดงเออคนที่
กินได้
กินปลาดง
อยู่ไทยนั่น
อีแม่หามากินมื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้
อยู่ไทยนั่นตามห้างน่ะส่วนหลายเขาขึ้นไปเฮ็ดส้มตำ
สมตำหน่อไม้
อ๋อ
เออส้มตำหน่อไม้มี
กินแบบกินอันหัวหยังเกาะหัวกก
มันคล้ายๆยอดมะพร้าว
บ่ ยอดมะพร้าวเลย
เออบ่แม่นหวานดอกแต่มันบ่ขม
มันบ่ขม
กรอบๆเออ
จากแนวนกขาวก็บ่ค่อยกิน
แบบเดียวกันเลย
คันเราต้มแล้วออกสิ
หัวมะพร้าวหั้นเนาะ
เออสิออกหวานจักหน่อยพอรู้
อืม
เด้สวนหนึ่งกำลังลงเฮ็ดบุกเบิกปีนี้
แม่นบ่
คนในบ้านนั่นแหละเขาแล้วมาเอาเบี้ยไผ่นำ
ได้ยินพอน้องนิวว่าอยู่จักร้อยเบียร์ก่อน100บ่
โอ้หลายเลย
แต่ว่ากิมซุงเฮาหลายแล้วอยากได้แนวอื่นเดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮาก็
พอแล้วคอยกิมชุ่งนะ
<laughs> ตายเลย
สายนอนี่พอแล้วบัดนี้มีแต่เอาสายลำ
เออ
เพิ่นให้อยากได้
อยากได้คือกัน
เลี้ยงน้องกับอีหยังก็สร้างมนต์แล้วก็สร้างไพ่
ต้นใหญ่หั่น
สร้างไผ่นี่ก็หลายคนสั่งหักเฮ็ดยากตัวนี้นี่ข้อยก็ปลูกน้ำเหลือเท่านี้แล้วยังหากยังบ่แข็งแรงอันนี้
สร้างไพ่ฮะ
หากยังบ่แข็งแรง
ลำหนึ่งบ่แม่นเขาขายอยู่เท่าใดอยู่บ้านเฮานี่
ว่า 10,000 นี่บ่อยู่เด้อคู่มือนี่
บ่มีมั้ง
ขนาดทำไปตัดเองก็ยังตอนนั้นลำ5,000ตะกี้ได้ไปตัดเองได้ตะกี้เดี๋ยวนี้
เออ
10,000 ก็ยังหายาก
นั่นแหละข้อยจังว่าอยากสะสมไว้
บ่มี
จังอยากสะสมไว้พันธุ์ไผ่นี่
ไปกวนมาปลูก
อยู่ในเรือนหั่นก็มีก็สร้างไผ่แต่คือว่ามันบ่ได้เกิดหน่อเนาะ
เกิดอยู่แต่เฮาบ่ได้ เฝ้ากะ ผู้นั้นผู้นี้มาหาแล้วก็งัวเฮ็ด
แม่นบ่ เอาหายแล้ว
ตีกันแล้วไปเฮาก็ได้
เอาซั่นกลับก่อน
ไปเอา
คิดว่าสิไปเบิ่งป่า
บ่ยังปีหน้าก่อนมีต้องมีการเปลี่ยนแปลงปีหน้านี่ใจเย็นๆ
เออ เอา ติดหนี้เด้อส่วนไผ่หั่นสิเอามาให้ปลูก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
คะแนนหามาได้มันยังหาบ่ได้
เป็นหยังดอก
แต่ว่าได้ไผ่สีทองหั่นมาเนาะ สีทองหั่นแต่ว่ามันได้มาสองต้นแล้วมันตายต้นหนึ่งแล้วเขาปลูกต้นหนึ่ง
ไผ่ช่วยสีทองอ่ะ
แม่น
แต่ว่าต้องเบิ่งก่อนคือไอ้ซี่เราบอกว่ามันมีหลายสายพันธุ์นี่จักแม่นสายพันธุ์นั้นบ่
แม่น
คันไผ่ตัวข่อยว่ามันสิป้องยาวดอก
อันนี้มันยังเป็นหน่อยๆก็เลย
ใบใหญ่
มันยังน้อยอยู่
ยังบ่ฮู้
เบิ่งใบมันก็ฮู้
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยถ่ายมาให้เบิ่งให้แม่น้องอยู่ส่งมาให้เบิ่งว่ามันแม่นบ่
ส่งมาโลด
อัน
มันสีเหลืองอลามงามบ่แม่นสีเหลืองคือไผ่อันช่างคำนี่ได
อืม อืม
มันสีเหลืองงามแล้วเหลืองอลามแบบนึงนะ
อืม อยู่ต้องหา
ยังบ่ทั่ว
ยังว่ายังบ่ได้เข้าสวนไผ่อยู่
ยังบ่ทั่ว
สวนอื่นหันได้ไป ยังสิไปอีกอยู่เบิ่งสภาพน้ำท่วมแล้วนี่แหละเพราะว่า น้ำยังท่วมอยู่แล้วก็
แม่นเด้อ
เลยแบบ <laughs> ก็ยังเป็นห่วงทางนี้
ยังบ่ได้ตัดหญ้าซ้ำ ก็ว่าหมดเดือนนี่จะสิตัดมันจังสิอันนั้นเห็นบ่เขาปลูกมาแทงนอนนั่นก็มีแล้วเด้
อืม
<laughs> ทางยังบ่ทั่วซ้ำ
กลับเมื่อ
นี่ได้แล้วได้ลวกดำนี่แทงนอนแล้วคือได้แล้ว
ไปเมื่อ อืม ลวกดำนี่มันจุดพิเศษจังได๋เกาะบ่จือล่ะ
ไผ่ใส่ลำ
ไผ่ใส่ลำ อืม
ไผ่ใส่ลำหมอนี่ งาม
เขามาก็สะดุดตาเลยนะ
งามคือตัวนั้นแหละ
อืม
นั่นแล้วเขา
แตกหนอเลยเด้
แตกนอนแล้วคือได้แหละบาดนี้บ่ใส่ฝุ่นทนน้ำเขาก็อยู่ได้ มันยากแต่ ตอนเฮาอันปลูก
ของเฮาหันอยู่ไกลของงัวเขามีแต่นอซำนี้แหละตัวอยู่ใกล้กันนอนนั่นซำนี้ขึ้นตะบิดนะ
อืม
นั่น
พังไป
อืม
กิบชุ่งบ่
กิมซุ่ง
เด้อันนี้ข้อหน่อยเด้อ
โอ้ยเอา
เอาเมื่อปลูกใส่ซ่านก่อน
ลงมาโลดลงมาโลด
นี่เด้
อยู่นะอยู่สวนตะกี้ได้เฮาปลูกกำลังได้หน่อยหนึง
ใครมันบ่เป็นแล้วมาหลักเอาเด้อเถอะนานะ
ไปซื้ออยู่ตลาด
บ่
<laughs> นี่เด้
มื้อนะ
ได้อีหลี
เราปลูกใส่อันรถนี่
อีหลีเด้
ตีรถ
เพิ่นว่าให้
หลากเอาบ่จังเป็น
ให้รักเอาเพิ่น
เอาเจ้ากับปีนาไปก็เป็นหลักเลยเด้
<laughs>
เอาอีกเนาะ
เด็ดยอดปลูกก็ได้นะคะ
เฮาปลูกจังซี่แหละดินเฮาก็บ่ได้เอาออกเลยนี่
เออ ติดแล้ว
บ่ได้ตัดบ่นี่จังว่าหนาวเลย
มันบ่ขึ้น
บ่ได้เก็บเอาบ่หรือว่ากินบ่ทันทั้งนั้นมันหลาย
พอแล้วซั่น
ไปพ่อ
เอาไปใส่ป่นกบคักคือหยังนี่
ไปขอบใจหลายๆ
แม่นขอบใจหลายสิ
ไปโอกาสหน้าว่ากันใหม่
กลับก่อนบัดนี้
โอเคยังติดหนี้อยู่
เออบ่เป็นหยังดอก
<laughs> ว่าสิได้เบิ่ง ป่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่า บ่สำเร็จเนาะในการลก ป่ารวบลกต้นไม้ธรรมชาติมาปลูกเพราะว่า หากมัน ค้อน ดินออกเบิดมันก็เลยว่าบ่เป็นต้องได้กะในมัน เดี๋ยวถ้าแบบเพิ่น ปลูกแล้วก็จั่งสิ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ที่พันยังสิหาไผมาให้ไอซี่เนาะเพราะว่าได้ หาปลาเพิ่นไว้แล้วสิหามาให้นะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้มาก็ได้มาขอเพิ่นว่าบ่ทันได้ ปานนี้ตั้งใจไปสวนไผ่เนาะมันจึงสิได้เพราะว่าถ้าแม่นเฮาผ่านเฮาไปแล้วเฮาไปหาน่ะมันบ่เห็นน่ะนะต้องได้หาสวนไผ่ไว้แล้วก็ติดต่อไว้แล้วก็ไปเลยนะ ตอนไปนครพนมก็หาแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในเส้นทางนั้น แล้วมันอยู่ใกล้ๆพู้นน่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งเกษตรเนาะคือเกษตรที่เราเรียนมามันก็บ่ได้แม่นสิ ขึ้นมาให้เห็นปึบปับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเห็นหลายคนบอกว่าอย่างน้อย3ปีคือไอ้ซี่ก็ปีที่3ก็เริ่ม เห็นเป็นรูปเป็นหางเนาะ
เข้าที่เข้าทาง
นี่เฮากำลังบ่ทันฮอดปี <laughs> ก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับ
จอยจอย
FC เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดี <laughs> เฮ็ดตุดปูดอยู่นี่นะ